สวัสดีทุกคนนะคะ มาทักทายทุกคนค่ะ เนื่องจากว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวรอคนมาก่อนแล้วกันนะ จะได้แบบพูดทีเดียว สวัสดีค่ะ นาวา
What's the plan?
มาทักทายเหรอนาวา เหตุผลที่มานะคะ เพราะว่ามีหลายคนมาตามทุกคืนเลยค่ะ ว่าหายไปไหน ทำไมไม่มานะคะ ก็เลยต้องมาค่ะ คุณมณีวันสวัสดีค่ะ
Thought we were clear?
คุณธนสรสวัสดีค่ะ
Well, it looks like our part in surviving includes our time on the ground.
โอพอดสวัสดีค่ะ
We did what we had to do.
อ่ะ รอคนมาก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยคุยทีเดียว โคลีฟ้าสวัสดีค่ะ กนกวัน โคลีฟ้า ได้ข่าวว่าอยู่ด้วยกันเหรอ
Just because they pardoned you doesn't mean I have.
ขวัญประภา สวัสดี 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 สวัสดีทุกคนนะคะ อิสนานสวัสดีค่ะ
We are
เทียนเทียน สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานเลยนะคะพี่ไดใช่ค่ะ
Many of the other Earth stations.
พี่ไม่ไลฟ์ใน IG เหรอคะ ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ทำงานหนักแบบ คือไม่ได้ทำงานหนักเหมือนปกติ เข้าใจปะปกติจะทำงานที่แบบมันได้เงินนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นการทำงานที่แบบออกแนวแบบคิดงานเสนองานอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย
It's on everything.
จะไม่ค่อยได้แบบ ไม่ค่อยได้เจอหน้าค่าตาสักเท่าไหร่นะคะ
Long-range communications Ranger log sucks.
ป้าหวีสวัสดีค่ะ
It's
ใช่ค่ะวันนี้แต่งหน้าแนว earth tone ชอบไหม
Can you get her on the signal? Grab it and
มีพี่เขามาแต่งหน้า ให้
run into the tower that broadcasts it? I need to go home.
ก็เพราะว่าวันนี้พี่เขาแต่งหน้าให้เนี่ยแหละ ก็เลยคิดว่าอุ๊ย ไหนๆแบบมีการแต่งหน้าแล้วอะก็แบบมาไลฟ์นิดนึงละกัน เดี๋ยวคนเขาจะมีภาพจำของเราที่เป็นภาพจำที่เป็นแบบ
At risk. You don't understand.
สวัสดีค่ะทุกคนแล้วก็แบบ
Raven found something. Not like it was jamming.
ไหนๆวันนี้ เชฟป้อมเรากำลังจะได้ถ่ายเชฟกระทะเหล็กแล้วนะคะ หนูดีใจมากเลย ตอนนี้แบบหนูงดรับอาหารจากทุกคนแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูกลัวอ้วนค่ะ
They're already fighting them.
ไลฟ์มาแจก mini heart ไปนะคะ
At any time, and when it does, we need every available minute to finish.
อ่ะ ใครที่เข้ามาฝาก capture ให้ด้วยนะ
You're not going to stop, are you?
เพราะว่าจะได้มีรูปสวยๆบ้าง ไม่มีคนถ่ายรูปให้ไง เอาอันนี้ออกก่อน
Okay.
capture ทันเปล่า capture ทันเปล่า
Ma'am, I just said.
นี่แสดงว่าเอาไฟมาตั้งใหม่แล้ว เห็นบอกว่าเก็บไปแล้วเปล่าค่ะ อันนี้ใช้กล้องแบบที่มันเป็นแบบ
And they're massing against us as we
ไลฟ์แล้วสวยเลยอะ
Maybe.
Which is why we need
หายไปนานมาแล้วเฮ้ยดีใจจังเลยอ่ะไม่คิดว่าจะมีคนรอจริงๆนะเนี่ยรู้ป่ะช่วงเวลาที่หายไปที่ไม่ได้มาไลฟ์อ่ะ คือ คนมาตามใน inbox คนมาตามใน direct message ของ Instagram ว่าแบบ
Sir,
ทำไมไม่มา
it's been 3 years, and my assumption is still
เชฟ ป้อมขอยืมนาฬิกาหน่อยได้ ไหม
It's too soon to be sure, but I believe she may actually be metabolizing radiation on her own now.
ป้าหวีคะ เราไม่เล่น topic นี้นะคะ ซึ่งก็เลยทำให้ เมื่อกี้พูดถึงไหนวะลืมไปเลย รู้สึกว่าพี่ไดสวยขึ้นอยู่เป็นนะเรา อ่ะ
Than any outsider we've ever measured. I'm still running tests.
หายไป ก็ดีใจไงที่แบบมีคนคิดถึง แล้วก็
You're saying that it's
ดีใจที่แบบว่า
might
เฮ้ย
right on the ground.
เรามา ไลฟ์แล้วแบบ
I'm saying it's possible.
มีคนดูเราด้วยอ่ะ
Of course. In the meantime, sir, you have to let me
กินบะหมี่ไหมวันนี้ไม่ได้กินค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าที่พอ แบบเขาเปิดประเทศแล้วอะทุกคนได้กลับไปทำงานไหมคะ
I agree with her. I know that the plan was to assimilate them into the gene pool, but
ไม่มีใคร ตอบเลยหายไปไหนมาล่ะ
this gene isn't just said it's not
หายไปหาเงินค่ะ
Mr. President, even if it's not a permanent solution,
มีแต่คนเฝ้าคอยโอ้ยขอบคุณมากเลยนะ
we need fewer treatment.
ภาพิชยาสวัสดีค่ะพัทยาลอยอยู่เหรอคิดถึงอาหมวยขอบคุณค่ะ
We're not put those kids in a cage.
เจ็บกว่าอกหักคือคิดหนักเวลาพี่ไม่ไลฟ์ โถขอโทษด้วยนะคะ
No one wants
นี่เราจะไม่กินอะไรกัน
You can convince the rest of them to volunteer.
แล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ ขออนุญาตแบบ กินให้น้อยลง
Every day on the outside.
แล้วก็
Singh is right about this, then
พยายาม แบบ
I might be able to see it again now.
นอนเยอะๆกินน้อยๆออกกำลังกาย เพื่อที่ว่าจะได้กลับเข้าสู่โหมดของการเตรียมตัวในการออกทีวีเพราะมันเปิดเทอม แล้ว
In order to harvest those kids, I won't deserve.
เสื้อสวย จานไหนที่สุดในใจแจ้จ้า Delivery หายหมดไม่จริงค่ะเชฟป้อม Delivery ยังมากันอยู่ค่ะแต่ว่าหนูก็จะแบบเมื่อก่อนเนี้ยหนูก็จะ
Volunteer.
บอกเขาว่าแบบมาได้เลยมาได้เลยใช่ป่ะแต่ตอนเนี้ยหนูก็ต้องบอกเขาว่า แบบ ขอโทษด้วยนะคะตอนนี้คิวมันเต็มแล้วค่ะจะพยายามรับแค่แบบอาทิตย์ละ 2-3 เจ้าพอค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้รับ วันหนึ่งอ่ะมีคนส่งอาหารมาให้รีวิว 2-3 เจ้าอะค่ะแล้วน้ำหนักโอเคทุกคน ให้ทายว่า ช่วงโควิดที่ผ่านมานี้นะ
Best friend we've got.
น้ำหนักเราขึ้นกี่กิโลค่ะถ้าพร้อมแล้วพิมพ์มาเลยค่ะใครตอบถูกนะคะเดี๋ยวจะสั่งอาหารของเชฟป้อมไปให้เป็นรางวัล <laughs> ถือว่าเป็นการกระจายน้ำหนักนะคะ
Don't worry.
ไม่ได้ทำงานแบบปกติครับต้องเปลี่ยนหลายอย่างในการทำงาน พี่ไดยังไปเดอะมาสเตอร์อยู่ไหมคะไปค่ะ
Thank you for helping to clear.
พอสถานการณ์ปกติคุณไดก็จะมาไลฟ์น้อยลงใช่ไหมคะอ่ะแล้วถ้ามาไลฟ์
The question is,
แล้วจะดูปะล่ะถ้าดูบ่อยๆก็จะไลฟ์บ่อยๆ เร็วให้ทายว่าน้ำหนักขึ้นกี่กิโล อ๋อเชฟป้อมบอกว่าหมายความว่าธุรกิจครับ Delivery หายหมดใช่ค่ะ
They want to kill us.
มณีวัน3กิโลโอภาส 3.5 กิโล ขวัญประภา
Come on.
เธอร้ายมาก
2 minutes
เธอบอกว่าน้ำหนักฉันขึ้น8กิโลเหรอขวัญประภาฮะ
Five.
ร้ายเกินไปแล้วนะขวัญประภา
Nine.
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
Just to tell you.
คุณคิดว่าเท่าไหร่
It's different.
5เหรอ4คุณอ๋อมบอกว่า4นะคะ
My side.
พี่ชาติคิดถึงพี่ชาติตอนนี้กำลังให้ทุกคนทายกันเข้ามาอยู่ค่ะว่าน้ำหนักขึ้นกี่กิโลนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือเมื่อสักครู่นี้คุณขวัญประภาตอบถูกนะคะ8กิโล จริง8กิโล โควิด ทำน้ำหนักฉันขึ้น8กิโลค่ะ ทุกคนถามว่าฮะ8กิโลจริงเหรอใช่8กิโลแล้วก็พอไม่ได้มาไลฟ์ใช่ป่ะ ก็หยุดกินหยุดนู่นหยุดนี่หยุดนั่นอ่ะก็ลดลงไปอีก2กิโลกว่าๆเกือบ3กิโล เพราะฉะนั้นตอนนี้ อยู่ที่แบบ stable คืออยู่ที่5กิโลค่ะก็คือขึ้นมาจากก่อนโควิดประมาณ5กิโล แล้ว
You speak of peace.
วันนี้ ให้พี่เขาแต่งหน้าให้แต่แต่งหน้าให้แบบอันนี้ได้มีการแบบ shading มาแล้วอะ เพื่อที่ให้เวลาออกกล้องอะ มันดูหน้าเล็ก แต่ถ้าเกิดว่าดูดีๆนะอันนี้เป็นพวกแบบ หลอกลวงประชาชนไงเวลาแบบจะหลอกลวงประชาชนก็จะเป็นอย่างนี้แหละนี่ ดูดีๆเห็นปะ เห็นความบวมปะ นี่ความบวมแต่ว่าพอเรา shading ปุ๊บใช่ปะมันจะดูหลอกตา ประหนึ่งกับว่าเราผอมเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ย คือแต่งหน้าค่ะ ความสวยเพิ่มขึ้นทุกวัน love เลยขอบคุณค่ะ เพิ่งเคยเห็นคุณไดไลฟ์สดครั้งแรกเลยจริงเหรอคะที่ผ่านมายุคโควิดนี่ไลฟ์แทบทุกวันเลยนะคะบางวันไลฟ์วันละ 3-4 รอบเลยนะคะ จริงค่ะ8กิโล แล้วเล่าอะไรฟังป่ะตอนแรกอะไม่คือเหมือนหลอกตัวเองอะว่าแบบไม่จริงน้ำหนักฉันไม่ขึ้นน้ำหนักฉันไม่ขึ้น แล้วอะไรรู้ป่ะ เฉดไฟไหม้จากปลายคางถึงหางคิ้วใช่ค่ะนี่เฉดหมดเลยจริงๆอยากจะคุยกับทุกคนแบบนี้นะ เพื่อเป็นการหลอกสายตาว่าหน้า V shape <laughs>
What's your name?
ไม่เคยเห็นความบวมเห็นแต่ความสวยวันนี้หน้าแน่นสวยปกติต้องมีของกินบนโต๊ะ
I'm Lawrence.
ใช่ค่ะหลอกตาได้ผล ทิปที่1นะคะในการทำให้หน้าเราเล็กลงนะคะคือการ shading ซึ่งเดี๋ยวจะลงใน IG นะคะว่าเฉดยังไงให้ดูหน้าเล็กนะคะ
People.
ทิปที่2นะคะก็คือว่าเวลาถ่ายอะไรอะค่ะให้ถ่ายมุมที่มันสูงขึ้นไปอะค่ะ
Children.
แล้วก็กดหน้าลง เพื่อให้มันดูหน้าเรียวเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำ มุมอย่างนี้โอ้ my god นี่มันหมูสามชั้น
Commander thinks you did.
ให้เชฟป้อมเอาไปทำตรงปอหยกได้เลยตรงเนี้ย มันแทรกแบบเธอไม่อยากเอาออกเลยรู้ป่ะเพราะว่าแบบ มัน คุยแล้วต่อ กดหน้าจะได้วีใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ลืมปาร์ตี้ไม่ลืมค่ะขอให้แบบ ความโควิดมันหายไปก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนกำลังแบบ กลัวอยู่ว่ามันจะมีระลอกสองอ่ะ
Jess,
ขอดูเหนียงหน่อยไม่ได้
I hope to catch you before you get
เก็บเหนียงอยู่
I see I'm not the only one impressed by your courage. I just...
แค่นี้ก็สวยไม่ส่างอยู่แล้วครับให้แฟนดูแฟนยังบอกมุมไหนก็สวย
After what happened to Maya, I'm sure
แหม 48 กิโลอามาลาสวัสดีค่ะ
that we're not entirely safe here.
พี่ได20 โลก็ไม่อ้วน
What happened?
หมุยชอยเข้าหยกกับมันโถ
Trace amounts of radiation seeped inside. The breach in the door is
เรามาเฉดหน้ากันบ้างเถอะใช่เชฟป้อมคะเชฟป้อมเอาคอหนูไปทำ
What we do is not
หมูสามชั้นไหมคะ
what we saw.
ตรงนี้มันเยอะนะคะซึ่งถ้าไม่ใช่ว่าเปิดเทอมแล้วต้องไปออกทีวีนะ ยังไงก็ไม่ยอมลดน้ำหนักรู้ป่ะเพราะว่าแบบเธอรู้ป่ะว่ามันใช้เวลาแบบนานมากอะเหมือนเวลาที่ญี่ปุ่นเขาเลี้ยงเนื้อวัวเพื่อจะเอาเนื้อมัตสึสกะค่ะเวลาเขาจะเอาเนื้อมัตสึสกะใช่ป่ะเขาก็ต้องให้แบบเมล็ดข้าวให้อาหารที่ดีที่สุดกับเขาแล้วก็ให้เขาแบบอยู่เฉยๆนิ่งๆแล้วก็มีการนวดวัวฉันก็เหมือนกันกว่าน้ำหนักของฉันมันจะขึ้นมาจนถึงได้ในระดับนี้เชื่อป่ะตอนนี้ถ้าเกิดว่าแล่เนื้อเราออกมานะมันจะมีมันแทรกยิ่งกว่าลายแบบเขาเรียกนะคะลายหินอ่อนอีกแต่ว่าไม่ได้ต้องลดน้ำหนัก เพราะว่าเดี๋ยว เวลาไปถ่ายกระทะเหล็กอะ เข้าใจป่ะเวลาที่เขาถ่ายอะ เขาตั้งใจ ถ่ายอาหารให้สวยอะเพราะฉะนั้นคนก็จะไม่สวยหมดโควิดไปกินหนมแล้วเมากันนะไม่ได้เมาก็จ้าอยากเมาด้วยอะ
Lives are my responsibility.
มีหน้าล่ะถึงเนสขอบคุณมากนะเสื้อน่ารักมากพี่ไดขอจับเหนียงหน่อย
It is for them.
เหมือนเวลาแบบ เวลาหมามา
Find them.
จับตรงนี้ได้เลยอะ
You do with me?
วัตถุดิบปริศนาของเราในวันนี้ก็คือคางหมู ตรงนี้เนื้อเยอะมากเลยอ่ะ อยากให้เขาผลิตฮูลาฮูปคอมากเลยอ่ะจะได้แบบ อย่างเงี้ยเพื่อบริหารคอให้แบบให้ไขมันที่คอมันหายอ่ะ ทำไมวันนี้สวยจัง หลอกค่ะ ข้อหนึ่งคือซื้อกล้องที่ มันหลอกๆค่ะเพราะว่าแบบ โลกของความเป็นจริงอ่ะมันโหดร้ายไปถ่ายกระทะเหล็กเดี๋ยวผู้เข้าแล้วว่า pork belly ใช่วันนี้สวยขอบคุณค่ะพี่อนบ แต่งหน้าประมาณนี้ดีใช่ไหมใช่ไหม กฎข้อที่หนึ่งนะคะในการใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้แล้วมีความสุขก็คืออย่ายอมรับความจริงค่ะ ความเป็นจริงคืออ้วนความเป็นจริงคือแก่อะไรใดๆก็คือ พักก่อนค่ะกฎข้อที่หนึ่งก็คือใช้โทรศัพท์มือถือที่มันมีแอปเยอะๆแบบใช้แล้วเปิดมาแล้วก็คือเป็นแบบสวยเลยเพื่อเป็นการหลอกลวงชาวบ้านเขานะคะกฎข้อที่2ก็คือ shading หน้านะคะแล้วก็แต่งหน้านะคะกฎข้อที่3ก็คือใส่เสื้อผ้าหลวมๆเอาไว้นะคะเพื่อไม่ให้ตัวเองรู้ว่าตัวเองน้ำหนักขึ้นนะคะก็
So many
หลักการมันก็จะง่ายๆประมาณนี้นะคะ
Our people
แต่งหน้าโทนนี้เข้ากันดีกับสีเสื้อเลยสวยขึ้นนะเนี่ยขอบคุณค่ะชอบตั้งแต่ผู้กองยอดรักตอนนี้ติดตามมาตลอดเลยขอบคุณค่ะแต่งหน้าสวยมากขอบคุณค่ะแอปค่ะแอปสวยค่ะนานๆก็จะขอสวยทีนะคะ วันนี้รวยจังครับ ใช่ค่ะคุณธนรักษ์ชูโตหรือว่าเชฟป้อมความจริงมันโหดร้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยขอแบบ ไม่อยู่กับความเป็นจริงละกัน ขอถามค่ะพี่ไดสูงเท่าไหร่คะชอบหุ่นค่ะหุ่นดี ที่น้องเห็นว่าหุ่นดีเพราะว่าพี่เขมวก่อนถ่ายรูปค่ะแล้วพี่ก็จะใช้มุม อะไรของพี่ไปเรื่อยเพราะถ้าสมมติว่าพี่ถ่ายแบบนี้ แล้วไปลง IG อ่ะมันก็จะไม่มีคนกดไลค์ไง อย่างเงี้ยมันก็จะดูอ้วนไงแต่ถ้าสมมติว่าจะลงถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดีย กฎข้อที่หนึ่งคือ อย่างเงี้ยเห็นปะตรงเหนียงอ่ะมันก็จะหายไปเลยอ่ะทุกคนลองทำตามดูนะคะ อย่างเงี้ยมันจะดูเหมือนแบบ ผอมลงมาดูผอมลงมาดูผอมลงมา หรือไม่ก็อย่างนี้อย่างนี้ นี่ไงมันก็จะไม่เห็นเหนียง ตั้งแต่ผมเด็กจนโตหน้าพี่ไม่เปลี่ยนเลย นี่อันนี้ก็ผอม เนี่ยเห็นปะมันจะดูเป็นแบบดูแบวด้วยแล้วก็ดูอำพรางด้วยในเวลาเดียวกันนะคะ ฉันจะไลฟ์แบบนี้กับเธอนะ สวัสดีค่ะทุกคน เราจะมาดูไลฟ์ของเรากันนะคะ ช่วงนี้น้ำหนักลดมากเลยค่ะเพราะว่าแบบ ไม่มีงานทำไม่มีเงินซื้อข้าวกินนะคะ
We're closer to the source.
นี่ไง
It's falling short of
หน้าเล็กไหม
Clark, do you read me?
สวยเนอะ
Damn it. Clark I know these voice. She left to a pack
อะไรคะแซวพี่นาอะไรกันคะ สอนโพสต์ถ่ายรูปนี่แล้วถ้าเกิดว่าใครทำตามอ่ะส่งการบ้านมาให้ดูด้วยนะคะ ชอบแบบมีเหนียง หนูหน้าบอกต้องปิดทั้งหน้าอย่างนี้สวยไหม
Yeah. This one's clear. That sounds clear to you? We'll be able to correct the encryption.
ใครที่เพิ่งเปิดเข้ามานะคะนี่คือการสาธิตการหลอกลวงประชาชนค่ะ MasterChef ใหม่ทีวันไหนครับคุณแม่ฝากถาม เวลาเดิมของเขาเลยค่ะวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นปะ ชอบการจือปากเหรอคะแยม ถ่ายรูปสิถ่ายรูปอ่ะ โพสให้โพสให้
I'm sorry about your man. But we need to find access to the weather. Hey, don't fuss. Sir, that thought that people's pinned down our help. What's the we got 350?
ใครเป็นผีไก่ต้ม
You see.
The Ring ใช่ค่ะนี่เดี๋ยวพอหมดโพสต์เนี้ยเดี๋ยวฉันจะ ลงรูปหน้ารูปภาพนิ่งนะ ในการทำหน้าแบบหน้าเล็กที่สุดนะแล้วถ้าเกิดว่าใครกล้านะ ก็โพสต์ท่าตามเลียนแบบเลยที่คิดว่าหน้าเนี้ยวีมากที่สุดเลยแล้วถ้าใครโพสต์มาเดี๋ยวจะส่งขนมให้ขนมอะไรไม่รู้เดี๋ยวคิดดูก่อน นาไม่แล้วนาบอกส่งอีกแล้วส่งอีกแล้วส่งอีกแล้วรายได้ก็ไม่มีส่งตลอดเล่นเกมตลอด โอเคปะ เดี๋ยวจะโพสต์ ขอแค่คุณกล้า เซ็กซี่เหรอคะขอบคุณค่ะ ชอบหน้าสด ชอบแบบไหนทุกคนชอบหน้าสดหรือชอบหน้าแต่งหน้ามากกว่ากัน แต่ถ้าถามเราอะเราชอบหน้าสด <laughs> หนูนา หนูนาหาอะไร หาอะไรฮะ ละ พอหอมปากหอมคอแค่นี้ หลังจากจบ เราจะโพสต์ภาพนิ่ง เป็นการแบบ หน้า V shape ตามแล้วมาลงในรูปในใต้คอมเมนต์นะ เดี๋ยว